โอเคค่ะ วันนี้นะคะ พี่ก็มี ไอ ดี เกมเศรษฐีสวยๆมาขายนะคะสำหรับ ไอ ดี ที่มีตัวละคร จีคอ นะคะ ไอ ดี นี้นะคะก็เลเวลอยู่ที่ ห้าสิบหก นะคะ ลูกอมดาวมีอยู่ สองหมื่น นะคะ ทองมีอยู่ สองแสน นะ อันนี้คือเช็คในระบบ Android นะคะ เรามาดูการ์ดตัวละครกันก่อนนะคะ การ์ดตัวหลักๆเลยก็จะเป็นซุปเปอร์เลน่านะคะซุปเปอร์เลน่าแล้วก็เคาน์เทอร์เซีย ตามด้วย จีคอ นะคะ แล้วก็จะมีตัวละครรีมัส อาร์มี่นะคะ เบนจามิน การ์ดตัวละครที่เหลือตามนี้เลยนะคะ ก็ถือว่าสวยอยู่นะ มีตัวละครหลักๆอยู่นะ แค่มีซุปเปอร์เลน่าแล้วก็ จีคอ รีมัส ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ สวยๆเลยค่ะ ไอ ดี นี้ซุปเปอร์เลน่านะคะ ก็จะมี buff ด้วยนะ เนี่ย สีเขียวๆน่ะ คงจะรู้จักกันอยู่ อันนี้ก็จะเป็นอัญมณีนะคะ ตามนี้เลยค่ะ เรามาดูลูกเต๋านะว่ามีหรือเปล่า ลูกเต๋าเป็นลูกเต๋าหนูนะคะ อัพเต็มแล้ว ส่วนจี้เครื่องรางนะคะ จี้เครื่องรางก็มีตามนี้เลยนะคะ ตามภาพเลย จี้หลักๆก็จะเป็นไม้ไม้มุดนะคะ หรือเรียกว่าไม้เท้าหลุมดำเวทนะคะ ออปชั่นก็สร้างหลุมดำเมืองคูนนะคะ ออปชั่นเหมาะกับจี้มากเลยนะ สร้างหลุมดำ แล้วก็จะเป็นแกนแม่เหล็กดูโอนะคะ หมีก๊อบลินนะคะ เป็นยมทูตก๊อบลิน ออปชั่นก็ตัดนางฟ้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามด้วยหมวกวิกตอรี่นะคะ แทมโบลีนก็มีแทมโบลีนนำโชค อันนี้ก็จะเป็นแทมโบลีนต้านแรงโน้มถ่วงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไอพ่นหลบหนี ออปชั่นก็ตัดนางฟ้า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีปืนฟองสบู่ ออปชั่นก็ออกเกาะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีหมัดเคาน์เตอร์ด้วย มีตำราจอมโจร มีหมวกปีกด้วยนะคะ ออปชั่นก็เอ่อเบิ้ลยี่สิบห้านะ มีป้ายแดง ก็จี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ จี้ที่เหลือนะคะ ก็ที่ยังไม่ได้อัพก็จะเป็นพวก buff นะ แบตเตอรี่ แล้วก็ไกด์นรกนะคะสำหรับสายล่มละลายเลย ก็มาอัพกันได้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นตั๋วบิน วี ไอ พี ก็มาอัพได้นะคะสำหรับคนที่จะนำไปปั้นต่อนะ ไอ ดี นี้นะคะก็ขายกันในราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ราคาเดียวกันกับตัว จีคอ เมื่อกี้เลยนะคะ ก็ถือว่าคุ้มนะคะ ไอ ดี นี้คุ้มจริงๆนะคะ แค่ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับใครที่สนใจ ไอ ดี นี้ก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า